โอ้ อะไรกันครับเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากัมพูชาเกิดอุบัติเหตุทางเรือขึ้นนะครับ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึงสี่คน เพียงแต่ประเด็นคือคนเขมรเขาไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก แห่ชุมนุมกันแล้วก็ลากเอาเรือที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาตีเอามากระทืบ ลากเครื่องยนต์ออกมาเผา หาว่าเป็นความผิดของเรือซะอย่างนั้น ฮะ อะไรเนี่ยทำไมพวกมึงไม่โทษคนขับแต่มึงโทษเรือกันล่ะครับเนี่ยหัวจะปวด ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้เนี่ยนะมีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับทุกคนกันอีกแล้ว นั่นคือหมอนนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งแล้วกับโปรโมชั่นหมอนโซโลมอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลย และที่หมอนโซโลมอนมันพิเศษมากกว่ายี่ห้ออื่นก็คือ ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ สามารถนำไปซักในเครื่องซักผ้าได้ ถ้าใครที่สนใจก็จัดกันได้ตามอัธยาศัย อยากจะบอกว่าสินค้าดีมีคุณภาพมากๆ เพราะนาก็ใช้อยู่เช่นเดียวกัน และส่วนสำหรับในคลิปนี้นาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเจ็บปวดกันทั้งประเทศ ย้อนกลับไปในช่วงเช้าของวันนี้เลยนะครับ มันมีงานประเพณีเรือเกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับ เพียงแต่ว่านาไม่แน่ใจว่าจัดขึ้นที่จังหวัดไหนนะ เพราะไปอ่านจากสื่อของเขมรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานที่จัดที่จังหวัดกำปงจามนะครับ แต่ว่าสื่อไทยเราเนี่ยแปลมาว่าจัดที่จังหวัดพระตะบอง ซึ่งนาก็เลยไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนกันแน่ แต่จัดขึ้นที่กัมพูชาชัวร์ๆลักษณะงานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการจัดงานแข่งเรือของบ้านเรานี่แหละ ก็คือจะมีคนเนี่ยเอาเรือหลายๆลำมาแข่งกันนะครับ และใครที่เข้าเส้นชัยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ เพียงแต่อยากจะบอกว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจัดกันอีท่าไหนนะ มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่เรือยังไม่ทันแตะน้ำเลยนะครับ เพราะมันมีกลุ่มวัยรุ่นของคนที่เอาเรือมาแข่งกันเนี่ยทำท่าว่าจะตีกันตั้งแต่เริ่มงาน ก็คือมองหน้ากันแล้วก็หึ่มๆกันตั้งแต่เห็นหน้าค่าตากันเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่แข่งกันไปสักพักนึงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่บนเรือที่กำลังแข่งกันอยู่เนี่ยก็หันมาตีกันเองซะอย่างนั้น ตีไปตีมาไม่รู้ตีกันอีท่าไหนนะ ตัดสินใจขับเรือมาชนกันซะอย่างนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นในทันที สี่ คนนะครับ ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆสามสิบเอ็ด คน คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าหลังจากที่มันมีการตีกันบนเรือเกิดขึ้น พวกกองชงกองเชียร์ที่อยู่ตามฝั่งคลองเนี่ยก็ตะลุมบอลกันยกใหญ่ มันก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บมากขนาดนั้น เพียงแต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่นะอยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังก็คือ หลังจากที่มันมีการเคลียร์สถานที่เคลียร์เอาคนเจ็บออกไปจากพื้นที่แล้วเนี่ย คนเขมรเขาก็ยังไม่หนำใจนะครับเพราะพวกเขาคิดว่าต้นเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะเรือที่เอามาทำการแข่งขันนั่นแหละก็เลยมีการช่วยกันแห่เอาเรือทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าฝั่งมานะครับแล้วก็ลุมกระทืบเรือกันซะอย่างนั้นเอาไม้ตรงไม้ตีลากเอาเครื่องยนต์มาถอดแยกชิ้นส่วนแล้วก็เอามาเผาแล้วก็รวมถึงเรือหลายๆลำก็ถูกเผาจนมอดเช่นเดียวกัน และสิ่งที่มันน่าแปลกไปกว่านั้นก็คือเท่าที่น่าสังเกตดูจากในคลิปแล้วเนี่ยเป็นการจัดงานระดับจังหวัดแท้ๆแต่ทำไมไม่มีตำรวจไม่มีหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ในพื้นที่เลยปล่อยให้เกิดความวุ่นวายแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอย่างไรก็ตามนะครับณปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่มันมีการรายงานข่าวออกมาจากสื่อเขมรกลับกลายเป็นว่าคนเขมรเข้าไปสวดกันยับเลยนะครับว่าไม่ควรที่จะเอาข่าวนี้มาเผยแพร่เพราะเดี๋ยวคนไทยก็จะเอาเรื่องนี้มาล้อเราอีกเพราะช่วงเช้าเนี่ยคนไทยเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุถนนทรุด แล้วเราเนี่ยก็เข้าไปล้อเขากันทั้งประเทศแบบนี้พวกเขาก็จะเอาเรื่องนี้มาล้อเรากลับนะสิทางที่ดีเราควรที่จะปิดข่าวนี้ให้มันเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือบางคนก็บอกนะครับว่าจริงๆการจัดงานอะไรแบบนี้เนี่ยมันควรที่จะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูแลความปลอดภัยไม่ใช่หรอไม่ใช่ไปจัดกันเองแบบนี้แล้วพอมีการสูญเสียแบบนี้ใครจะรับผิดชอบหรือเขมรบางคนก็ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าจริงๆเราควรที่จะจับไอ้พวกวัยรุ่นเหล่านี้เนี่ยไปรบกับประเทศไทยเพราะตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับประเทศไทยอยู่ไม่ใช่หรอและไอ้พวกวัยรุ่นเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นพวกหัวรุนแรงไหนๆก็อยากจะปะทะอยู่แล้วนี่ก็ควรที่จะจับเอาไปเป็นทหารไปปะทะกับประเทศไทยมันซะเลยจะได้จบๆหรือบางคนก็เข้ามาบอกว่าไอ้เรื่องการกระทำอะไรที่น่าอับอายแบบนี้เนี่ยมันไม่มีประเทศไหนเขาทำกันนะนอกจากเขมรอยู่ดีๆจะไปเผาเรือจะไปลุมตีเรือกันทำไม แทนที่จะโทษไอ้คนขับแต่ดันไปโทษเรือกันซะอย่างนั้นก็มีการออกมาสวดออกมาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นในการจัดงานเทศกาลเรือกันที่ท่านไหนก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆตีกันจนเละจนวุ่นวายจนสุดท้ายมีผู้เสียชีวิตไปถึงสี่คนพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะต้องจับกุมไอ้พวกหัวรุนแรงเหล่านี้ให้ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตำรวจอยู่ไหนกันหมดเห็นไหมว่ามีพวกวัยรุ่นมันสร้างความวุ่นวายสร้างความเสื่อมเสียสร้างความเสียหายให้กับประเทศการกระทำแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าทำให้ต่างชาตินั้นเข้าใจผิดหมดว่าเราชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นพวกไม่มีอารยธรรม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องจับไอ้คนพวกนี้ไปรบกับทหารของประเทศไทยเพราะยังไงพวกมันก็ต้องการที่จะเรียกร้องความรุนแรงอยู่แล้ว ไหนๆก็ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วควรที่จะจับเอาไปอยู่ชายแดนอย่างน้อยก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้น่าจะมีประเทศเดียวที่ทำกันก็คือกัมพูชาอยู่ดีๆเอาเรือมาเผาเอาเรือมาทำลายทั้งๆที่ความผิดมันน่าจะเป็นคนขับเรือเสียมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าต้องการปะทะต้องการให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งไม่ควรที่จะสู้กันเองแบบนี้ควรที่จะไปสู้กับทหารของพวกเสียมเพราะตอนนี้พวกมันกำลังบุกยึดที่ดินของเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็เพราะเราตีกันเองแบบนี้นี่ไงพวกเสียมมันถึงได้บุกยึดพื้นแผ่นดินของเราเพราะขนาดเรายังไม่สามัคคีกันเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไอ้พวกเวรเป็นเขมรด้วยกันเองแท้ๆจะมาตีกันทำไมแทนที่จะไปตีกับพวกผู้ลุกลานคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศกำลังอยู่ในช่วงสงครามกำลังมีปัญหาชายแดนแต่คนในประเทศดันทะเลาะกันเองแบบนี้มันไม่ไหวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมผู้มีอำนาจบ้านเราถึงไม่มีการจัดการเรื่องแบบนี้แบบจริงจังสักทีปัญหาวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันมันเกิดขึ้นแทบจะทุกวันและก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่คนเลยนะไม่คิดจะมีการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังบ้างเลยเหรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องพาไอ้พวกวัยรุ่นนี้ไปอยู่ชายแดนเพราะยังไงก็ทำตัวไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเอาไปอยู่ชายแดนน่าจะมีประโยชน์กว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อไหมไอ้พวกนี้เก่งกับเฉพาะคนในประเทศลองจับไปอยู่ชายแดนดูสิรับรองว่าอยู่ได้แค่สามวันก็ร้องไห้ร้องห่มขอกลับบ้านกันแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่ปัญหาทะเลาะวิวาทมันจะหมดไปจากประเทศสักที วันๆเห็นแต่วัยรุ่นตีกันแล้วก็นั่งจับกลุ่มก้อนกินเหล้าลงลงโรงเรียนก็ไม่ไปแล้วแบบนี้ประเทศของเราจะเจริญไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเก่งนักทำไมไม่อาสาไปเป็นทหารสู้กับประเทศไทยจะสู้กับคนในชาติตัวเองทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้วัยรุ่นเหล่านี้ดูเหมือนพวกมันจะแข็งแรงมากๆน่าจะเอาไปขนเสบียงตรงบริเวณพื้นที่ชายแดนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศชาติกำลังต้องการพวกคุณนะวัยรุ่นเขมรทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยออกตัวไปอยู่ที่ชายแดนป้องกันประเทศและคอยปะทะกับทหารไทยอ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์ก็จะคล้ายๆกันหมดคืออยากให้จับไอ้พวกเขมรเหล่านี้เนี่ยไปเป็นทหารซะนะครับเพราะยังไงก็ต้องการปะทะอยู่แล้วนี่การเอาไปเป็นทหารก็น่าจะมีประโยชน์กว่าที่จะมาตีกับคนกันเองแบบนี้ ส่วนสำหรับข่าวการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยล่าสุดก็มีข่าวอัปเดตที่น่าสนใจมาสองข่าวนะครับข่าวแรกก็คือทางแม่ทัพกุ้งเนี่ยได้มีคำสั่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเจรจาอะไรใดๆทั้งสิ้นกับเขมรแล้วและรู้สึกว่าจะได้เสียงการตอบรับจากทางแม่ทัพทุกๆภาคส่วนเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งรวมถึงทางผู้ว่าสระแก้วก็มีการยืนยันออกมาเช่นเดียวกันว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีการพูดคุยอะไรใดๆทั้งสิ้นกับเขมรอีกต่อไปเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเขมรก็เพิ่งจะส่งจดหมายมาเรียนเชิญผู้ว่าสระแก้วไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาตรงบริเวณบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับแต่ว่าผู้ว่าเนี่ยก็ตอบปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแบบชัดเจนว่าหลังจากนี้จะไม่คุยอะไรใดๆทั้งสิ้นกับกัมพูชาอีกต่อไปเพราะกัมพูชาไม่เคยทำตามที่ประเทศไทยนั้นร้องขอได้เลยสักอย่างนะครับและก็จะส่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปให้หน่วยงานที่ใหญ่กว่านี้ได้ตัดสินใจกันต่อไปซึ่งก็คือหน่วยงานของ เจ บี ซี นั่นเองซึ่งก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศก็ยังไงในช่วงนี้เนี่ยนะก็ต้องขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยเกาะติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะนะรู้สึกว่าช่วงนี้สถานการณ์มันเริ่มคลุกรุ่นยังไงก็ไม่รู้นะรู้สึกว่ามันจะเริ่มร้อนขึ้นมาแบบละอุละอุมากกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่าเลยนะครับเมื่อวานก็ได้ข่าวว่าทหารเขมรเนี่ยทนความเครียดไม่ไหวมีการยิงปืนยั่วยุทหารไทยเข้ามาด้วยนะและก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันถ้าใครที่อยากจะนอนหลับฝันดีในทุกๆค่ำคืน จัดหมอนหนุนหัวโซโลมอนไปคนละหนึ่งใบนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งใบนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันกับหมอนตามโรงแรมห้าดาวนั่นแหละที่เวลาเราไปนอนโรงแรมเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหมอนมันนิ่มทำไมหมอนมันนอนแล้วมันสบายจังวะก็เพราะภายในเนี่ยผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์เกรดดีนั่นเองนะครับซึ่งสัมผัสในการนอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีแตกต่างกับหมอนขนเป็ดที่เรารู้จักแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับถ้าใครสนใจก็จัดกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบกันได้เลยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสาวีดัสครับ